สวัสดีครับ ข่าวข่าวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้เนาะครับเนาะอ่าก็บ่มีความเคลื่อนไหวอิหยังเพราะว่าช่างที่เพิ่นมาทำงานที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาทำงานเนาะครับอ่าเพิ่นก็บอกว่าเหตุผลก็คืออ่ามันเหลือแต่การก่อการก่อรอบนอก เพราะว่าไอ้ตรงนั้นเอ่อตรงนั้นมันจะไอ้กลัวถูกฝนเนาะครับว่าเพราะว่าเวลาท่านท่านก่อขึ้นแล้วฝนตกลงมา มันจะมันก็จะเฮ็ดให้พังหรือว่าเสียหายได้นะครับเพิ่นก็เลยมื้อนี้เพิ่นก็เลยหยุดงานไปเฮ็ดแนวอื่นก่อนนะครับ ไปทำงานที่อื่นก่อนมื้อนี้อ่าท้องฟ้านะครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่อนข้างที่จะครึ้มนะครับช่างมันก็เลยตัดสินใจอ่าไม่มาทำงานนะครับเนาะมันก็เลยอ่ามันก็เลยย้านย้านเกิดปัญหาอย่างที่ผมเว้านั่นแหละครับคือว่าย้านมันอ่ากำแพงมันพังหรือหยังนี่แหละครับเพราะว่าถ้าฝนตกลงมาชะล้างหน้าปูนออกนะครับปูนก็สิอ่าไหลลงไหลลงข้างล่างนะครับไหลลงข้างล่างมันก็เลยทำให้เอ่อวันนี้ไม่สามารถมาทำงานนะครับ ส่วนอื่นนะครับส่วนอื่นก็คือสิ่งที่อ่าเกิดขึ้นที่เห็นก็คือป้ายนะครับป้ายหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นเอามาติดแล้วนะครับป้ายห้ามถ่ายรูปอย่างนั้นแหละนะครับ ก็ต้องคุยกันขออนุญาตกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่างหลักๆเลยก็คืออ่าทางยูทูบเบอร์นั่นแหละครับเนาะที่เพิ่นว่านะครับเนาะมาถ่ายก็ต้องขออนุญาตก่อนถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เพราะว่าการเอาไปเผยแพร่บางครั้งมันก็อ่าโดยความเหมาะสมนะครับอ่าอย่าง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็บ่ได้หวงบ่ได้ห้ามดอกแต่ว่าก็ต้องเบิ่งความเหมาะสมคือกันนะครับบ่แม่นว่าบ่ห้ามก็สิบ่บ่เอ่อบ่เกรงใจกันนะครับ ก็ต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ดูความเป็นระเบียบนำนะครับเนาะถึงน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ก็บางส่วนบางสิ่งบางอย่างก็ต้องให้เป็นส่วนตัวของเพิ่นนะครับบ่เพราะว่าบางครั้งเราสิไปเดินตุ้มๆๆเข้าไปในบ้านเพิ่นหรือว่าไปดูนู่นนี่นั่นอ่าตามอัธยาศัยของเจ้าของคืออยู่บ้านเจ้าของมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องให้เกียรติเจ้าของพื้นที่เพิ่นให้เกียรติผู้ดูแลว่าสิเข้าไปจั่งซั้นจั่งซี้ก็ต้องขออนุญาตผู้ดูแลเพิ่นบางเทื่อเพิ่นบ่อยู่เนาะน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าอ่าพ่อเอกแม่หน่อยไม่อยู่นะครับเพิ่นก็เพิ่นก็สิมีผู้ดูแลอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับเนาะก็ขออนุญาตเพิ่นหรือว่าพูดคุยกันกับเพิ่นว่าอ่าตรงนี้ถ่ายได้ไหมคะตรงนี้ถ่ายได้ไหมครับจั่งซี้นะแต่เพิ่นว่าบ่ได้เด้อตรงนี้อ่าเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจั่งมาถ่ายจั่งซี้ก็บ่อ่าก็บ่เป็นปัญหาหยังท่านได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับก็แจ้งข่าวว่าอ่าวันนี้ เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี วันนี้ อ่าทางช่างเพิ่นบ่ได้มาอ่าก่อทั้งรอบนอกนะครับ เพราะว่าเอ่อเพิ่นย้านฝนตกห่ำนั่นล่ะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องป้ายอ่าที่เพิ่นว่ามีการมาถ่ายภาพถ่ายคลิป หรือว่าไลฟ์สดโดยไม่ได้รับการอนุญาต บางครั้งมันอาจไม่เหมาะสมเนาะก็อ่าค่อยพูดค่อยจากันนะพี่น้องเนาะทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะครับ บางครั้งบางครั้งอาจจะทำโดยโดยไม่เท่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ต้องอ่าขอโทษขออภัยกันนะครับเนาะอ่าคลิปนี้พ่อชลลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ